เวฟร้อย รุ่นเก่าพี่น้อง เวฟร้อยข้ามบู น้ำมันหัวครับผมนะ เห็นไหมเนาะนี่ครับ น้ำมันซึม คาบูน้ำมันซึม นี่ครับ ถ้าเจออย่างนี้แก้ไขยังไงพี่น้องนี่ เอา มาดูครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ นี่ เป็นรถซาเล้งครับผมนี่ เรียบร้อย ตอนนี้เจ้าของมันปิดก๊อกน้ำมันไว้พี่น้องเนี่ย เวลาเนี่ยเห็นว่ามันยังหยดอยู่ครับผมนะนะ ยังหยดอยู่เลยครับผม อ่ะ หยดออกลักษณะนี้เราต้อง เปลี่ยนปะเก็น เข็มลูกลอยใหม่พี่น้อง อ่ะ มาดูกันครับผม อันดับแรกเราต้องถอดก๊อกน้ำมันกันครับผม สายโช้คไม่ได้ใช้นะ โช้คเสียแล้วไม่ได้ใช้นะครับ นี่ครับดูสภาพพี่น้องนี่ <laughs> โอ้โหแบบสกปรกมากแล้วครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดครับ หลังจากเราทำความสะอาดเรียบร้อยพี่น้องนี่นี่นะ เราก็จะมาแกะออกครับ <coughs> ปูสองตัวนี้ครับนี่
หนึ่ง
โอ้ ออกไปแล้วครับผม น้ำมัน นี่นะครับตัวที่ตัวที่มันทำให้น้ำมันหยดพี่น้องนี่ นี่ครับเข็มลูกลอยตัวนี้ครับผมนี่ นี่ครับ เข็มลูกลอยตัวเล็กๆนี่ครับผมนี่ ตัวมันเปิดปิดน้ำมันนะ ถ้าตัวนี้มันสึกหรือว่ามันมีพวกเศษ ขี้ผงหรือว่าทรายเข้าไป ขวางมันเนาะ น้ำมันก็จะหยดตลอดครับผมมันจะปิดไม่สนิทนี่ครับคือตัวนี้ครับผมก็เรียกเข็มลูกลอยเนี่ย ออกมาแล้วนี่มันเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ เข็มลูกลอยครับผมนะ <coughs> ส่วนตัวนี้ก็เป็น นมหนูเดินเบานมหนูความเร็วสูง เราก็จะถอดออกมาด้วยครับผมถอดออกมาล้างทำความสะอาดทั้งหมดครับ ใช้ ใช้ ไขควงปากแบนออกแล้วครับนี่ อันนี้คือนมหนู เดินเบา นะครับ รูเล็กนิดเดียวพี่น้องนี่ เดี๋ยวลมเป่า ตัวนี้นมหนูความเร็วสูง ไม่ออกเลย ต้องใช้ครีมจับครับ บางทีมันต้องใช้ครีมจับอย่างนี้ครับผม ออกแล้วครับ นี่สั้นนิดเดียวครับผม ลูกตัน นี่ครับ ตัวนี้ก็คือสกรูปรับจูนอากาศเนี่ย เราก็จะหมุนเข้าไปดูก่อนว่าเขาปรับไว้ที่กี่รอบนะครับนี่ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ เขาตั้งไว้ที่หนึ่งรอบกับ หนึ่งส่วนสี่ ไม่ถึงรอบครึ่งครับ ตั้งไว้ ออกมาก็จะมีสปริงออกมาด้วย สปริงไม่ยอมออก ตัวนี้ก็เป็นตัว ปรับลูกเร่งนะครับ ก็ต้องถอดเขาได้ครับผม โอเคครับเดี๋ยว ต้องสะอาด ดูน้ำมัน โอ้โห นี่ครับสเก็ตตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่ครับผมนี่ติดตัวนี้ครับ เรียกโอลิงนะ นะครับ มันสึกมันแบนเนาะ ตัวนี้เราก็ใช้ เป็นถ้วยกรองน้ำมันครับผมนี่ นี่ ไปมานี้ครับ พวกเศษอะไรมันก็จะอยู่ในนี้ครับผม อ่ะ ดีแล้วครับ อ่ะพอจะล้างทำความสะอาด ก็ใช้น้ำมันเบนซินนี่นะครับล้าง เป็นคราบอย่างนี้ครับผมเราต้องถูเอาออกนะครับ ต้องใช้กระดาษทรายขัดไหม ขัดตรงตรงนี้ครับผม ตรงหน้าสัมผัส จะได้ไม่รั่วครับเวลาเราประกอบเข้าไปนะ ใช้กระดาษทรายละเอียดนะครับ นี่ครับเห็นไหม มันก็จะสะอาดครับผม เพราะว่าคนเก่าเขาเอากาว ทาไว้ โอเคครับ ลงเป่ามา เราก็จะมาประกอบกันครับผมเนี่ย ประกอบครับผม เริ่มต้นจากตัวนี้ครับนี่ นมหนูความเร็วสูงครับ เหมือนเดิมครับ ต่อไปก็เป็น นมหนูเดินเบา เอาพอตึงมือพอครับ อย่าไปขันจนแน่นนะพี่น้องแน่นเกินไปไม่ดีนะ ตึงมือพอครับผม แล้วก็เป็น สกรูปรับอากาศครับผมนี่สบายครับ เมื่อกี้เราออกมาหนึ่งรอบกับหนึ่งส่วนสี่ครับ เราก็จะตั้งไว้ที่ หนึ่งรอบกับหนึ่งส่วนสี่เหมือนกันครับผมหมุนเข้าไปสุดครับผมนี่ ปรับเข้าไปจนสุดแล้วครับจนสุดแล้วก็คลายออกรอบครึ่งหรือ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ประมาณนี้ครับ สุดแล้วนะ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบหนึ่งส่วนสี่ประมาณนี้ครับผม ขันพอตึงมือนะครับผมอย่าไปขันเต็มแรงนะครับ ขันเต็มแรงไม่ได้ครับหวานเลยนะครับผมเนี่ย เพราะพวกนี้เป็นเหล็กหล่อ เหล็กหล่อเราจะเราจะไปขันแบบเต็มแรงไม่ได้นะครับผม เวลาเราขัน ไม่ว่าจะเป็นสกรูเป็น น็อตต่างๆเนาะ ที่มันเป็นเหล็กหล่อครับผม ไม่ได้เป็นน็อตที่ว่ายึดเครื่องน็อต น็อตแข็งอย่างเงี้ย เราจะไปขันแบบเต็มแรงไม่ได้พี่น้อง ขันพอตึงๆมือพอครับผม ต่อมาตัวนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ครับผมนี่เข็มลูกลอยเนาะกับ กับอ่า โอลิง นี่ครับตัวนี้ซื้อมาใหม่แล้วครับนี่ เขาก็จะมีหมดแล้วนะพี่น้องนี่ แต่ผมจะเปลี่ยนเฉพาะโอลิงกับเข็มลูกลอย เวลาเวลาใส่พี่น้องนี่ใส่อย่างนี้ครับผม เนี่ยมันจะมีร่องอยู่เนาะพี่น้องได้ เราก็จะใส่เข้าไปในร่องนี้ครับผม เห็นไหม ใส่อย่างนี้ครับ เขาก็อยู่ท่านี้ครับผม นี่ เราก็จะหย่อนลงไปในรูนี้ครับ หย่อนลงไปปั๊บ นี่ตรงแล้วครับผม ตามด้วยสลัก สลัก อ่าพอดี เนี่ย เวลาเขาทำงานก็จะอยู่อย่างนี้พี่น้องเนี่ย ก็จะขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ครับผมเนี่ยต่อไปเราก็จะเอาตัวนี้กบ วางโอลิงให้มันเข้าล็อกดีๆครับผมเนี่ยอย่าให้มันปิ้นนะครับนี่ ปิ้นออกมาเนี่ยเรียบร้อยพี่น้องรั่วเลยครับ เขาก็จะมีล็อกอยู่ ร่อง โอเคเนาะ ปั๊บนี่ เข้าแล้วครับ
กันเออนั่นนี่
มัน
แก้เท่านั้น
โอเคครับผม ไม่รั่วแล้วครับหายแล้ว เรียบร้อยครับ ไม่รั่วแล้วครับผมนี่ อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สงค์ ชำนาญด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ